มีด่างหลายอย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือเลมอน นะครับ จะวิ่งอม สีก็จะเงาอย่างเงี้ยจะเลี้ยงรอดง่ายนะครับ แต่ตัวเนี้ยหน่อที่แรกโคนมาก็จะมาลักษณะเดียวกัน นะครับ เป็น เลมอน แต่พอปลายมันเนี่ยเริ่ม เริ่มเผือก เขาเรียกหลุดเผือกนะครับ แต่เนี้ยถ้าอยู่กับแม่เขาก็รอด แต่ถ้าเราแยกออกโอกาสตายค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเน่า เพราะเขา สังเคราะห์แสงเองไม่ไม่ไม่ได้ นะครับ คราวนี้ในกรณีของอย่างนี้นะครับ อันนี้ด่าง ก๊อปปี้หรือออเรีย นะครับ แกนจะเป็นสีเขียวหรือเทา อย่างนี้โอกาสรอด เยอะ นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ แต่ไม่ชอบแฉะ พวกนี้จะไม่ชอบแฉะนะครับ เพราะเขาสังเคราะห์แสงได้ได้น้อย คายน้ำได้น้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสเตียเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะ เลี้ยงง่ายกว่า ครับ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ ความหลากหลาย อย่างผมผมชอบสเตียแบบนี้ ผมก็เก็บ เลี้ยง อย่างคนที่เขาเลี้ยงเขาบอกอย่างนี้สวยเลย เขาก็ ใช้แบบนี้ เออเขาก็เก็บแบบนี้ นะครับ สีมันก็สว่าง ครับ อันนี้ก็ เป็นแม่ก็จะเป็นสเตียกึ่งเลมอน แต่ลูกออกมาหลุด นะครับ อย่างนี้คือคือถ้าภาษาเรียกของต้นไม้คือหลุด นะครับ ออกเผือก แต่ถ้าอยู่กับแม่เขารอด เพราะเขามีเขียวนิดๆ แต่เวลาแยกออกมาตัวเดียวแล้วเขาจะไม่ค่อยไหวนะครับ เนี่ยเขาจะมีขอบเขียวนิดๆนะครับ สวยไหมสวย แต่เวลาออกมาเลี้ยงเดี่ยวแล้วไม่ค่อยรอด ครับ ก็ เดี๋ยวผมขอมีความสุขในการปลูกต้นไม้ต่อนะครับ